ประวัตินก อุษณีย์ วัฒฐานะ นก อุษณีย์ วัฒฐานะ เกิดเมื่อวันที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2525 ปัจจุบันอายุ 39 ปี เกิดที่จังหวัดจันทบุรี ประเทศไทย ทางด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรี ระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ สาขาศิลปะการแสดง มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และระดับปริญญาโท คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาวิชาศิลปศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ด้านชีวิตในวงการบันเทิง นก อุษณีย์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการได้รับรางวัล Miss Popular Vote จากการประกวด Miss Thailand Universe ปี 2548 จนกระทั่งได้มีโอกาสเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่อง 7 นำมาสู่ผลงานละครต่างๆ มากมายหลายบทบาท ปัจจุบันผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ ผลงานเด่นที่ทำให้เป็นที่รู้จัก ด้วยแรงแห่งรักปี 2549 เลือดในดินปี 2550 ดั่งดวงหฤทัยปี 2551 ภูตแม่น้ำโขงปี 2551 เรือนซ่อนรักปี 2553 โบ๊เบ๊ปี 2554 ดอกแก้วปี 2554 ขุนเดชปี 2555 ฟ้าจรดทรายปี 2556 คือหัตถาครองพิภพปี 2556 โนราปี 2559 ลิขิตริษยาปี 2559 ทางด้านความรัก นก อุษณีย์เคยคบหาดูใจกับนักแสดงหนุ่มวีวีรภาพสุภาพไพบูลย์แต่ก็ได้เลิกรากันไป ต่อมาได้คบหาดูใจกับวินเซนต์คินนี่ และก็ได้เลิกรากันไปอีกครั้ง ปัจจุบันกำลังคบหาดูใจกับแจ็คเทมัสแฟนหนุ่มชาวอเมริกัน นก อุษณีย์กับประเด็นดราม่าที่กำลังร้อนแรงในโลกออนไลน์กับเพื่อนสนิทจักจั่น อคัมย์สิริ นก อุษณีย์เป็นดาราสาวที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี เคยได้รับทั้งบทนางเอกและนางร้าย เธอมีเพื่อนสนิทในวงการหลายคน และหนึ่งในนั้นก็คือจักจั่น อคัมย์สิริว่าที่เจ้าสาวคนสวย โดยล่าสุดนก อุษณีย์และจั๊กจั่น อคัมย์สิริเกิดประเด็นดราม่าร้อนสนั่นในโลกออนไลน์อีกครั้ง หลังจากที่สาวจั๊กจั่นได้ไปออกรายการโหนกระแส เปิดใจถึงเรื่องราวดราม่าทั้งหมดที่เกิดขึ้น โดยหลังจากนั้นนก อุษณีย์ได้เผยภาพแชทคุยกับผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นโลกใบที่หนึ่งและหลังจากนั้นก็เกิดกระแสตีกลับมายังสาวนกทันที และเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงในปัจจุบันนั่นเอง และสำหรับเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรก็คงต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ